เดือดวันนี้พรหมลิขิต อี พี เก้า แม่กลิ่นโดนโบยยิ่งเกลียดชังสาบานจองเวรพุดตานอีกการะเกดมาคุยรู้เป็นญาติกันเรื่องย่อพรหมลิขิตตอนที่เก้าออกอากาศวันอังคารที่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกหลังจากที่แม่กลิ่นพิจักขณาวงศารัตนสินถูกโบยเธอยิ่งเกลียดชังพุดตานราณีแคมเปญมากขึ้นเธอสาบานว่าจะจองเวรพุดตานตลอดไป ในขณะที่พ่อฤทธิ์ธนวัฒน์วัฒนพูดเริ่มรู้สึกดีกับพุดตานจึงมาชวนเธอไปขึ้นทะเบียนไพร่ในสังกัดพ่อของตนกันไม่ให้เธอโดนรังแกและอาสาพาพุดตานไปตลาดที่ตลาดแม่กลิ่นบังเอิญเจอกับขามวิสรุตหิรันบุตรผัวของอึ่งที่ติดการพนันจนเอาเมียตัวเองไปขายแม่กลิ่นเห็นพุดตานมากับพ่อฤทธิ์ก็แค้นใจเลยยุยงให้ขามเข้าใจผิดคิดว่าพุดตานจะยุให้อึ่งมีผัวใหม่เป็นพี่เพิ่มรอนภัทรพลโตอุ่นเธอยิ่งไม่พอใจสั่งให้ขามจัดการพุดตานส่วนคุณหญิงการะเกดราณีแคมเปญได้พบพุดตานอีกครั้งสองคนคุยเรื่องภูมิหลังจนรู้ว่าเป็นญาติกันการะเกดบอกกับพุดตานว่าความรักทำให้ปรับตัวอยู่ที่นี่ได้อย่างมีความสุข ขณะที่พุดตานไม่เชื่อเพราะเธอไม่เคยมีความรักและไม่เคยรักใครมาก่อน